ว่าประเด็นปัญหาเนี่ยพัทยาตอนเนี้ย ในช่วงที่พัทยา ซอยยศศักดิ์ช่วงหนึ่งก็ท่วมสูงครับ ก็ เราโดนทุกวันต่อ ตรงนะ แล้วก็โครงการเนี่ย ทั้งหมด คม แล้วก็
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ได้กล่าวชี้แจงในการประชุมสภาเมืองพัทยา สมัยสามัญ สมัยแรก ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายวิศัลย์ เพ็ชรตระกูล สมาชิกสภาเมืองพัทยา ได้ตั้งกระทู้ถามต่อที่ประชุม เรื่องการดำเนินโครงการป้องกันปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เมืองพัทยา โดยนายกเมืองพัทยาได้เปิดเผยว่า ในเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองพัทยา เป็นปัญหาที่เมืองพัทยาไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ดำเนินการหาแนวทางมาอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้ได้ร่วมประชุมวางแผนกับกรมโยธาธิการและผังเมือง และคณะกรรมการจัดการน้ำ ให้ศึกษาการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองพัทยาทั้งระบบ ภายใต้กรอบงบประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท โดยศึกษาแนวทางแก้ไขอย่างยั่งยืนโดยแบ่งเป็นในเขตชุมชนหนาแน่นมาก ชุมชนหนาแน่นปานกลาง และน้อยตามลำดับ ทั้งนี้ปรากฏว่าโครงการดังกล่าวนั้น ไม่สามารถดำเนินการกู้เงินได้ เนื่องจากวาระงบประมาณมีไม่เพียงพอ พร้อมกันนี้เมืองพัทยาได้ทำการปรึกษากับสำนักงบประมาณ ว่าจะทำการยกเลิกโครงการกู้เงินดังกล่าว ซึ่งทางสำนักงบประมาณได้พิจารณาเห็นว่ามีหลายส่วนงานที่ได้ดำเนินการไปแล้ว และอยากให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจึงเสนอที่จะสนับสนุนงบประมาณให้เมืองพัทยา สำหรับโครงการที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ซึ่งจะได้จัดงบประมาณมาให้ โดยเมืองพัทยาไม่ต้องเป็นผู้กู้
ซอยที่ เป็นที่ตั้งของศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วก็โรงรับจำนำ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะให้ ลงมาเรียกแขกกัน ถนนเลย จนมีการทำประชาคม ที่ซอยยศศักดิ์เมื่อเร็วๆนี้นะครับ เขาจะเลี้ยงทั้งบาร์ก็จะกดสั่นกระดิ่งอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มีคนนำหูดมาใช้กัน แล้วเลี้ยงเบียร์พวก พนักงานนะครับก็เหมือนกับแสดงความยินดีให้แขกได้ยินก็ท่านรองกิจเองก็ได้ทำหนังสือถึงผู้ประกอบการทุกรายว่าให้เอาออกภายในวันที่สิบห้ามีนาคมแต่ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะว่ารถสามารถเดินเข้าออกได้นะครับ ส่วนเรื่องแม่ค้าเนี่ยเราก็มีการต้องร่วมมือบูรณาการนะครับก็จะนำเข้าที่ประชุม ที่มีนายอำเภอเป็นประธานมีชุดใหญ่เลยนะครับเพราะว่าของเมืองพัทยา
เดือนมกราคมนะครับมีการทำประชาคมกันไปนะครับพบปัญหาในชุมชนต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องดังกล่าวกับผมจึงขอตั้งกระทู้ถามนายกเมืองพัทยาดังนี้นะครับขออนุญาตถามพร้อมกันสามข้อเลยนะครับอยากทราบว่ามีถนนเส้นใดที่ท่านได้ส่งมอบงานและคืนพื้นผิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังมีเส้นไหนบ้างที่
ที่เราไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าประเด็นปัญหาเนี่ยพัทยาตอนเนี้ย เมื่อพูดถึงพัทยาก็จะพูดถึงปัญหาน้ำท่วมเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะครับ นอกจากการกลับมาของเรื่องการ รถติดเรื่องจราจรเรื่องของปัญหาของซอยบัวขาวซึ่งของซอยยศะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นซอยบัวขาวแล้วนะครับ แล้วเมื่อสักครู่ท่านรองนายกวุฒิศักดิ์ก็ได้กล่าวแล้วเรื่องตรงเนี้ย
สุดท้ายก็ขอบคุณในสำหรับกระทู้นี้ซึ่ง ที่ให้สำนักช่างศึกษาธิบาลได้สามารถนำเสนอ
ขึ้นเพราะว่าอย่างบางทีมีทั้งรถที่จะมารับสินค้าแล้วก็
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย เจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่ สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy